บอกตรงๆเลยว่าค่อนข้างลังเลอยู่พอสมควรครับ ตอนที่จะตีตั๋วเข้าไปดูหลานม่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เพราะว่ามันไม่น่าดูหรือยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพล็อตหรือว่าตัวอย่างที่ปล่อยออกมา ก็ล้วนแล้วแต่น่าดูทั้งนั้นครับ แค่ดู trailer ก็ยังน้ำตาซึมเลย ก็นั่นแหละครับที่ทำให้ผมลังเล พอรู้ว่าตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้าง sensitive พอสมควร และประเด็นในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะมีความใกล้ชิดกับชีวิตจริงของไอ้เปรมด้วยครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันถึงเรื่องนี้ในช่วงท้ายสำหรับหลานม่าเรื่องนี้เนี่ยสนุกหรือว่าดราม่าเรียกน้ำตาแค่ไหน วันนี้ผมที่ไปดูมาแล้ว จะมาแบ่งปันความรู้สึกให้ฟังกันครับ กับ How to Make Millions Before Grandmas Die หลานม่ารีวิว by mheemovie ครับ เรื่องราวเนี่ยเริ่มจากเอ็มเด็กหนุ่มไทยเชื้อสายจีนที่ตัดสินใจ drop เรียนจากการเรียนปีสุดท้าย ออกมาเดินทางตามความฝันด้วยการเป็นสตรีมเมอร์สายเกมครับ แต่ชีวิตกลับไม่ได้สวยเหมือนที่คิดเอาไว้ โดยเฉพาะกับเรื่องเงิน เอ็มก็เลยต้องหาวิธีใหม่ในการทำงานหาเงินให้เร็วได้มากที่สุด จนปิ๊งไอเดียใหม่ด้วยการอาสาไปดูแลอาม่าที่เพิ่งตรวจพบว่าเป็นมะเร็ง และน่าจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่เกินปี โดยหวังว่าจะได้มรดกมากมายเป็นการตอบแทน เรื่องราวของคู่หลานและอาม่าที่อยู่ห่างกันมากกว่า 50 ปี จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในหลานม่าครับ ตอนที่หนังจบเพลงแล้วก็ชื่อทีมงานลอยขึ้นมาเนี่ย มันผ่านไปสักพักแล้วครับ ผมก็ยังนั่งอยู่ที่เก้าอี้ของโรงหนังอยู่เพื่อจัดการกับสภาพของตัวเอง น้ำตาน้ำมูกมันยังไหลไม่หยุดครับ รู้ตัวเลยว่าตอนนั้นเนี่ยหน้าไม่ปกติ ไม่แน่ใจว่าเคยร้องไห้ในโรงมากขนาดนี้มาก่อนหรือเปล่า ถ้าถามว่าหลานม่ามันดราม่าขนาดนั้นไหม อันนี้ก็ตอบยากครับ ต้องบอกว่ามันเป็นหนังที่คุณอาจจะไม่อินเลยก็ได้ คุณอาจจะอินนิดนึงหรืออินพอสมควรก็ได้ คุณอาจจะถึงขั้นน้ำตาไหลแตกไหลเป็นทางแบบที่พวกเราเป็นก็ได้ครับ มันคือหนังที่เล่นกับประสบการณ์ส่วนตัวอย่างแท้จริง ไม่ใช่ว่าคุณไม่เป็นคนจีนหรือว่าไม่มีอาม่าแล้วจะดูแล้วไม่รู้สึกไปกับหนังนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีประสบการณ์ร่วมหรือไม่ก็ตาม หลานม่าก็ยังเป็นหนังที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพครับ ทั้งในแง่ของการเล่าเรื่อง แล้วก็การกำกับอยู่ดี น่าชื่นชมสำหรับการถ่ายทำเอามากๆครับ เป็นหนังที่รู้สึกว่า เฮ้ย นี่แหละหนัง GDH บอกไม่ถูกเหมือนกันครับ แต่จังหวะดราม่าแล้วก็ comedy มันมีอารมณ์แล้วก็กลิ่นอายอะไรบางอย่างที่คุณไม่สามารถหาได้จากหนังแนวนี้จากประเทศอื่นๆ ทุกชาติทุกประเทศครับ ก็ต้องบอกว่าแต่ละที่นะมันก็มีกลิ่นอายเป็นของตัวเองครับสำหรับหนังไทย GDH ก็เป็นค่ายที่มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองชัดเจนมาก แต่สำหรับหลานม่าแล้วเนี่ยผมมองว่ามันไปอีกขั้นหนึ่งของความเป็น GDH ครับ มันดูง่ายครับ แล้วก็ความบันเทิงก็สอดแทรกอยู่ตลอดเรื่องทำให้เราเนี่ยติดอยู่กับหนังได้ตลอดครับ แต่ว่ามันมีมิติของความตื้นลึกในฉากมากขึ้น อันที่จริงแม้ตัวอย่างจะดูดราม่าแต่จริงๆเวลาดูค่อนข้างตลกพอสมควรครับไม่ได้เครียดขนาดนั้นอย่าลืมว่านี่คือหนังที่หลานวางแผนจะดูแลอาม่าเพื่อหวังสมบัตินะครับ part นี้ของหนังเนี่ยทำออกมาได้โอเคเลยแม้มันอาจจะไม่ได้เข้มข้นมากมายเท่าไหร่แต่ผมคิดว่ามันเป็นธรรมชาติแล้วแหละครับแล้วก็เข้ากับตัวละครที่ไม่ใช่นักต้มตุ๋นมืออาชีพอะไรด้วย ที่สำคัญเลยก็คือดราม่าในเรื่องเนี่ยแนบเนียนกลมกลืนไปกับพล็อตครับ สามารถมีฉากที่สนุกสนุกตลกมากๆแล้วอยู่ดีๆเนี่ยแค่ประโยคนึงมันก็เปลี่ยนให้ความตลกนั้นเศร้าหมองลงได้ทันที สิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับหากไร้การออกแบบฉากที่คิดมาเป็นอย่างดีให้มันออกมามีความเป็นธรรมชาติไม่เหมือนตั้งใจทำหรือว่าฝืนๆครับแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าแม้บางจุดอาจจะดูฝืนๆเอ๊ะๆหน่อยแต่ว่าเทียบกับความเนียนตลอดทั้งเรื่องแล้วถือว่าน้อยมากๆครับ อีกจุดหนึ่งที่หลานม่าทำได้ดีเลยก็คือการเก็บรายละเอียดครับในฐานะที่ไอ้เปรมเนี่ยเกิดในครอบครัวคนจีนครับระหว่างที่ดูไปเนี่ยไอ้เปรมถึงขนาดหันมาบอกผมเลยว่าครอบครัวประเทศจีนในประเทศไทยเนี่ยเขาทำเหมือนกันหมดเลยหรือเปล่า จากบ้านเรือนต่างๆโคตรจะเป๊ะครับมันมีเฟอร์นิเจอร์อันนึงที่ไอ้เปรมเนี่ยไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนอกจากบ้านของอากงครับเห็นอีกทีก็ในหนังเรื่องนี้เลย เรื่องนี้เนี่ยถ่ายทำตรงย่านตลาดพลูในกรุงเทพละแวกบ้านพวกเราเนี่ยแหละครับ ผมก็ชอบตรงที่มันถ่ายทอดความเป็นตลาดพลูออกมาได้ดีจริงๆมันเป็นย่านแบบที่เห็นในหนังเลยครับแทบจะไม่ได้เซตอะไรเลยดูเก่าๆทึมๆแออัดนิดหน่อยครับแต่ของกินอร่อยจริงๆนะมีอยู่หลายร้านเลยอันนี้ค่อนข้าง confirm ครับนอกจากรายละเอียดด้านฉากหลังต่างๆแล้วเนี่ยบริบทของครอบครัวความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องแม้แต่ประเด็นการอยู่ด้วยกันระหว่างหลานและอาม่าก็ถูกถ่ายทอดออกมาได้เป็นอย่างดีครับ มุมมองที่แตกต่างกันระหว่างวัยและยุคอย่างเช่นการใช้ไมโครเวฟต้มน้ำอันนี้นะผมชอบมากฝั่งอาม่าบอกว่าทำไมลื้อทำอะไรลวกๆแบบนี้ฝั่งหลานก็งงครับว่ามันจะอะไรกันนักหนาสุดท้ายเนี่ยน้ำมันก็ร้อนเหมือนกันหรือเปล่า การสนทนาลักษณะนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นเป็นประจำในหลานม่าครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องเคยถกกับผู้ใหญ่ในบ้านในประเด็นที่ทำนองประมาณนี้อยู่เหมือนกัน รายละเอียดเล็กน้อยๆพวกนี้แหละครับพอมันมาอยู่ในหนังแล้วเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันใกล้ตัวแล้วก็อินได้ง่ายแถมยังรู้สึกว่าคนสร้างและทีมงานใส่ใจมันมากๆด้วยครับหนังไม่ได้พยายามชักจูงว่าแนวคิดแบบไหนที่ผิดชัดเจนแต่แสดงที่มาของความคิดพวกนั้นว่ามันเกิดจากอะไรทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น ในคำพูดหรือว่าการกระทำที่เรียบร้อยของตัวละครเนี่ยมันมักจะมีอะไรซ่อนอยู่เสมอครับความลึกตรงจุดนี้นะผมชอบมากๆการได้ดูหนังที่ปราณีตใส่ใจในรายละเอียดมันรู้สึกดีเสมอครับ มาพูดถึงนักแสดงกันหน่อยละกันจริงๆเรื่องนี้เนี่ยแสดงดีทุกคนเลยครับแต่เอาแบบเนื้อๆเน้นๆเนี่ยก็ต้องคู่หลานม่านี่แหละ บิวกิ้นผมเนี่ยแทบไม่ได้ตามผลงานหรือว่าเพลงของเขาเลยนะครับแต่รู้ว่าเป็นคนที่มีแฟนคลับเยอะมากๆตอนแรกยอมรับนะครับว่าแอบ bias นิดหน่อยแต่พอได้ดูหนังจริงๆแล้วก็บอกเลยว่า อยากจะดูผลงานของคุณบิวกิ้นมากกว่านี้ครับเล่นดีมากๆเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่เป็นธรรมชาติทั้งการแสดงและก็คำพูดคำจาครับในหนังเรื่องนี้ที่โฟกัสที่เขาแทบจะตลอดแบบนี้นะไม่ง่ายเลยนะครับที่จะแสดงนำแล้วรู้สึกว่าเอาอยู่ทุกจังหวะเรียกว่าทำได้ดีครับอีกคนก็คงไม่พ้นคุณยายแต๋วอุษาเสมคำครับแทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่แทบไม่เคยเล่นละครหรือว่าหนังมาก่อน ตอนแรกคิดว่าทางทีมงานเนี่ยแคสมาเล่นให้เป็นตัวเองเลยหรือเปล่าแต่ว่าไม่ใช่ครับตัวละครอาม่าและคุณแต๋วเนี่ยแทบจะมีบุคลิกแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเธอต้องทำการบ้านหนักมากๆครับและมันก็ออกมาสมบูรณ์แบบดูแล้วไม่รู้สึกว่าเป็นแค่อาม่าธรรมดาที่ใครๆก็มาเล่นได้เป็นอาม่าที่น่าจดจำความตลก 80% ของเรื่องเนี่ยก็มาจากตัวละครนี้นี่แหละครับ แล้วก็มีฉากที่ต้องแสดงอารมณ์เยอะด้วยคุณแต๋วทำได้เนียนกริบในทุกๆฉากทั้งนั้นที่เพิ่งจะเป็นน้องใหม่ในวัย70กว่านี่คือ Hidden Gem อย่างแท้จริงดูแล้วก็รู้สึกอิจฉาเหมือนกันนะครับอยากจะได้ลองทำอะไรแบบนี้บ้าง ไม่นึกจริงๆว่าอายุ70แล้วเนี่ยยังสามารถเปิดตัวเป็นดาราหน้าใหม่ได้อยู่ สรุปแบบนี้แล้วกันครับ หลานม่าเนี่ยเป็นหนังที่มีความเฉพาะทางอยู่เหมือนกัน ทั้งประเด็นที่นำเสนอรวมไปถึงเรื่องของวัฒนธรรมด้วยครับแต่แน่นอนว่าคุณภาพของตัวหนังแล้วก็ความเข้าถึงง่ายก็ทำให้หนังเรื่องนี้จาก GDH นั้นควรค่าแก่การรับชมอยู่ดีครับ บันเทิงก็ได้ดราม่าก็ดีบางที่ประสบการณ์เนี่ยมันอาจจะไม่ต้องเกิดขึ้นจริงกับเราก็ได้ครับแต่ถ้าการเล่าของหนังมันทำออกมาได้ดีได้เห็นภาพชวนให้เราเข้าถึงมันได้มากพอก็ทำให้ผู้ชมเนี่ยมีอารมณ์ร่วมไปด้วยได้แน่นอนครับ นี่แหละครับเวทมนต์ของการเล่าเรื่องซึ่งผมคิดว่าหลานม่าเรื่องนี้ทำได้ถึงขั้นนั้นครับ แต่ผมจะไม่การันตีนะครับว่าคุณเข้าไปจะร้องไห้น้ำตาแตกแน่ๆเพราะว่าหนังเนี่ยไม่ได้บิวอะไรขนาดนั้นนะครับมันไปเรื่อยๆเน้นที่ความลื่นไหลแล้วก็เป็นธรรมชาติมากกว่า ผมชอบในแนวทางนี้นะครับ แล้วคะแนนล่ะ มันเป็นหนังที่รู้สึกว่าให้คะแนนยากอยู่เหมือนกันครับ ในฐานะคนที่รีวิวหนังก็คงจะให้ที่ 8.5 เต็ม 10 ประมาณนี้ครับ มันมีหลายจุดที่รู้สึกเอ๊ะนิดหน่อยครับแต่ถ้าเกิดว่าไอ้เปรมเนี่ยจะให้คะแนนในฐานะที่ตัวมันเองเคยเป็นหลานที่สนิทกับอาม่าคนหนึ่งเคยดูแลใกล้ชิดท่านจนกระทั่งเขาจากไปเมื่อไม่กี่ปีนี้เอง คะแนนเท่าไหร่ก็คงไม่พอครับมันมากกว่า10เต็ม10อยู่แล้ว นี่คือหนังที่พิเศษมากๆสำหรับไอ้เปรมครับรวมถึงตัวผมด้วยถึงแม้จะไม่เคยมีประสบการณ์ร่วมแต่ก็รู้สึกพิเศษเหมือนกันครับ หลายๆอย่างในหนังเนี่ยความทำถึงของมัน เขาใส่ใจรายละเอียดแล้วก็สร้างจุดร่วมขึ้นมาทำให้รู้สึกถึงภาพจำที่เคยเกิดขึ้นแล้วก็จบลงไปแล้วของตัวเองครับ ในระหว่างที่ดูเนี่ยไอ้เรื่องหนังดีไม่ดีการจับสังเกตต่างๆที่มักจะทำเป็นปกติระหว่างดูภาพยนตร์สิ่งพวกนั้นหายไปทั้งหมดครับ ผมหลงเข้าไปอยู่ในหลานม่าแบบเต็มๆเหมือนได้คุยกับอาม่าอีกคนหนึ่ง รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอาจจะเพิ่งเข้าใจความรู้สึกของอาม่าจริงๆก็ในวันที่ได้ดูหลานม่านี่แหละ มันเป็นหนังที่ให้อะไรพวกเราเยอะเหมือนกันครับ เราได้หันกลับมามองตัวเองในวันที่ความตายนั้นไม่ได้อยู่ไกลตัวเราครับหรือว่าครอบครัวของเราอีกต่อไปแล้ว ในตอนที่เรายังเยาว์วัยเนี่ยผมรู้สึกว่าเรื่องความตายเป็นอะไรที่ไกลตัวมากครับ แต่ว่าปัจจุบันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอีกแล้ว ครั้งสุดท้ายในชีวิตอาจจะเป็นของเราหรือว่าของคนรอบตัวเรา มันมาในเวลาที่เราไม่คาดคิดเสมอครับ หรือบางครั้งมันก็อาจจะให้เวลาคุณเล็กน้อย แต่ว่าการเตรียมใจต่อให้เตรียมมันมากแค่ไหนเนี่ยก็ไม่เคยพอจริงๆครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับหลานม่า หนังสนุกครับดราม่าจริงแต่ระหว่างดูตลกมากกว่าอีกนะครับมีฉากสนุกสนุกเยอะ ไม่อยากให้คาดหวังว่าจะน้ำตาแตกกันทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าใครครับรู้ตัวว่ามันโดนเส้นแน่ๆหรือว่าอยากจะเตรียมพร้อมสิ่งที่ทุกคนต้องพกไปก็คือทิชชู่นะครับพกไปเถอะ ไม่ร้องไม่เป็นไรยื่นให้คนข้างๆก็ยังดีครับอย่างไอ้เปรมเนี่ยเช็ดจนเสื้อเปียกไปหมดแต่ก็เช่นเคยนะครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับ ความสัมพันธ์ของหลานแล้วก็อาม่าคู่นี้เนี่ยจะสนุกหรือว่าซึ้งจริงหรือไม่ไม่มีใครตอบได้ครับนอกจากตัวคุณแล้วก็ตาของคุณเองครับ พิสูจน์ได้แล้ววันนี้กับหลานม่าจริงๆผมชอบชื่อภาษาอังกฤษของมันมากกว่านะ How to Make Millions Before Grandma Dies ใช่แล้ววันนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์